กว่าจะได้
ก็เก็บเล็กผสมน้อยฮะทีละนิดทีละหน่อยมันเป็นเวรกรรมของผมอะคุณผู้ชม
ครับ
เพราะผมบอกว่าจะเอากระเบื้องหรือจะเอาแกรนิต
ฮะ
คุณนกน้อยบอกไม้ พอบอกว่าไม้เท่านั้นแหละ
ยุ่งกับเรา
ยุ่งนะฮะ
เมตรเหรอ
สุดท้ายคุณนกน้อยจะบอกว่า พ่อถ้าจะทำไม้สักหลังนี่นะ ขอให้เป็น แบบ อย่างน้อยๆให้ลูกให้หลานได้ดูมั่ง ก็เลยต้องทำแบบนี้
แผ่นใหญ่กว่าหินอีกนะฮะไม้เนี่ย
ใช่ครับ
หินก็ยัง80 80บ้างเอาเมต
ฮะ
รคูณเมตรบ้างไอ้นี่โอ้โหเมตร20ยาว 3-4 เมตรก็มี
ครับ เพราะฉะนั้นเวรกรรมผมฮะชีพขจรต้องลงเท้า เดินไปที่นี่ไปหาต้นไม้เนี่ยฮะเพื่อที่สนอง
ความต้องการของเจ้าแม่เสียงอีสาน
เจตนา ใช่ครับใช่ครับ
เกิดจากความรักภรรยาว่างั้นนะ สร้างบ้านมาใหญ่โตขนาดนี้แต่ปีหนึ่งอยู่ ไม่กี่เดือนเองปีหนึ่งอยู่กี่เดือนฮะพี่นกฮะ
อยากได้รถเก๋งสักคันหนึ่ง คือถอยป้ายแดงใหม่ๆเลยอย่างนี้ฮะ
โตขนาดนี้แต่ปีหนึ่งอยู่ ไม่กี่เดือนเองปีหนึ่งอยู่กี่เดือนฮะพี่นกฮะ
ช่วงพักนี่ก็4 เดือนค่ะ4 เดือน
ปีหนึ่งอยู่แค่4 เดือน
ค่ะแต่2
นะ
เดือนนึงก็เข้าห้องอัด
ต้องไม่อยู่บ้านอีก
ก็มาอยู่บ้านอีก
เพราะปีหนึ่งเหลืออยู่บ้านนี้2 เดือน
ค่ะ
นอกนั้นนอนกินบนรถ
ค่ะ
เพราะว่าต้องออกเดินสาย
ก็สุดท้ายก็คือ10 เดือนโอนให้ปลวกฮะ ครับผม
ให้ผมเป็น
ให้ปลวกเฝ้าละ
ครับให้ปลวกเฝ้าแล้วแต่เขาฮะ
แล้วแต่เขา
เขา
จะเมตตา
จะกินหรือไม่กินเรื่องของเขาฮะ
แต่ยังไม่มี มาฆ่าไม้เนื้อแข็งนะฮะ
อ๋อยังครับยังครับ
ยังไม่ขึ้นนะฮะ
เขายังเมตตาเราอยู่ฮะ
เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้อัสดง นักร้องและหางเครื่องคณะเสียงอีสานก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่จากภารกิจส่วนตัวกันก่อน ที่นี่มีบริการเครื่องซักผ้าอัตโนมัติแบบไม่ต้องหยอดเหรียญให้บริการฟรี ส่วนห้องน้ำเป็นแบบโอเพนแอร์ชมวิวได้ 360 องศา รวมทั้งชมพระอาทิตย์ ชมดาว ชมเดือน ชมทุกอย่างได้ขณะอาบน้ำฟอกสบู่ไปด้วย โดยจะแยกเป็นห้องน้ำเดี่ยวส่วนตัวส่วนตัวสำหรับนักร้องใหญ่อย่างลูกแพรอุไรพร และห้องน้ำรวมที่แยกชายแยกหญิงอย่างชัดเจนครับ เมื่อภารกิจส่วนตัวเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาแต่งองค์ทรงเครื่อง ห้องแต่งตัวที่นี่ก็คือใต้เวทีการแสดงที่ยกพื้นสูงเกือบ2 เมตรเพื่อประโยชน์ใช้สอยประดุจดังห้องใต้ชายคานั่นเอง กล่องเสื้อผ้าส่วนตัวถูกจัดวางไว้เป็นล็อกๆเสื้อผ้าของแต่ละคนถูกแขวนขึ้นอย่างมีระเบียบเรียงตามลำดับชุดที่จะใส่ขึ้นเต้นก่อนหลังบนเวที ส่วนขนนกและหมวกจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลจัดเตรียมเรียงไว้เป็นชุดๆเพื่อง่ายต่อการหยิบใช้ หากใครจะพักผ่อนเพิ่มเติมเปลยวนใต้ชายคาแห่งนี้ก็มี service ให้พร้อมสรรพเช่นกัน แม้ว่าจะยังดูเหนื่อยล้าจากการแสดงคอนเสิร์ตในคืนที่ผ่านมา แต่ทุกคนก็ดูว่าจะมีความสุขในการทำงานอีกทั้งยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกรูปแบบกันเลยทีเดียว นอกเหนือจากงานหลักที่ตัวเองได้รับมอบหมายแล้วคนหนึ่งคนในวงเสียงอีสานยังมีความสามารถที่จะทำหน้าที่อื่นได้ด้วยเช่นผู้ชายคนนี้ นอกจากที่เขาจะเป็นคนงานยกของหนักๆแล้วยังมีหน้าที่จัดเตรียมห้องครัว มีความสามารถในการทำกับข้าวด้วย ซักผ้าก็ทำได้ หรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ความละเอียดอย่างการแต่งหน้านักร้องนำในวง ก็ไม่พ้นน้ำมือของชายผู้นี้ ความชำนาญในการแต่งหน้าที่ลงพู่กันทุกวันปีละ200กว่ารอบทำให้หางเครื่องแต่ละคนถูกแปลงโฉมไปในพริบตาด้วยฝีมือของตัวเอง เช่นน้องอ๋อมคนนี้ที่สวยขึ้นผิดหูผิดตาจนแทบไม่กล้าเข้าไปทักไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ หรือแม้แต่น้องเย็นจากคนหน้าแปลกก็กลายเป็นคนแปลกหน้าที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังแขนสวยจนจำไม่ได้กันเลยทีเดียว ในขณะที่นักร้องนำในคณะมีช่างเสริมสวยช่วยแต่งให้ หัวหน้าคณะนกน้อยอุไรพรก็ใช้รถนอนเป็นสถานที่แปลงโฉมให้กลายเป็นนักร้องสาวพราวเสน่ห์โดยฝีมือช่างแต่งหน้าคู่ใจ
โอ้เป็นการนอนแต่งนะฮะ
สบายเลยนะ
สบายมากๆหลับไปด้วยแล้วก็ตื่นมาหน้าสวยเลย
หลับ เพราะว่า ใช่เพราะว่าต้องพักผ่อนตลอดไง
ใช่ครับแล้วนี้เราเลยพามาดูว่าในนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกภายในรถนะครับโอ้โห
มีครบหมดเลยค่ะ
มีครบทุกอย่าง
ตู้เย็นทีวีใช่ไมโครเวฟ
เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลย นะฮะ ไมโครเวฟก็มีนะครับทีวีก็มีอยู่ตรงโน้นนะครับห้องน้ำห้องท่ามีหมดนะครับอุปกรณ์
ค่ะ ห้องนอนของแม่ก็อยู่ข้างหลัง
ห้องนอนอยู่ด้านในอยู่ด้านใน
กฎเหล็กของผม
ลูกเต้าจะปลอดภัยหนึ่งสำคัญก็เรื่องชู้สาว
กฎเหล็กคือ3 3 3ข้อเลยฮะชู้สาวการพนันสุรา
เรื่องการพนัน
ห้าม
ห้าม
ในขณะที่กำลังเดินสายทำงาน
ใช่ครับ
นะฮะไปออกวงกันอยู่อย่างนี้
นี่คือกฎเหล็กเลยฮะ
เพราะถ้ามีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาหนึ่งตังก็ไม่เหลือสองพ่อแม่ที่เราไปรับปากมาเนี่ยก็ต้องไม่เชื่อมั่นทางนี้แล้วว่าจะดูแลหนูได้แต่นั่นก็คือร้อยไปเมื่อก่อนก็เราเลี้ยงผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเลี้ยงใส่กันไว้เนี่ย
เรียกใส่กันนะ
ยังเลี้ยงใส่กันเลย
ใส่กระด้งเอาไว้
ยังไงก็ต้องมีปัญหาใส่กระด้งเดี๋ยวเหมือนปูตัวนี้เดินออกไปตัวนี้เดินไปตัวนี้ไต่เข้ามามันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วทำไมถึงต้องไปนอนอยู่
เพราะ
พวกเปลยวนนอนอยู่ใต้เวทีฮะ
มันไม่มีที่นอน มันไม่มีที่นอนเวทีนี่หมายถึงพอตั้งเวทีเสร็จลูกๆหรือแม่เนี่ยก็ต้องพักใต้เวที นี่คือบ้านนี่คือชายคานี่คือร่มเงาที่เราจะต้องอยู่ที่นี่อาศัยที่นี่
เวทีนี้ เอาเวทีเป็นหลังคาเลย
ค่ะ เวทีเป็นหลังคาเป็นบ้าน
ซึ่งยกสูงเท่าไหร่ฮะ2 เมตรถึงไหมฮะ
มันจะเป็น step นะฮะจะเป็น step หมายถึง step ล่างจริงๆคือ190
โอ้เกือบ2 เมตรละ
ครับผม
นี่ต่ำสุดแล้วสูงสุดเพราะฉะนั้นอยู่ได้เลยใต้เวที
ครับ อยู่ได้เลยฮะ
เราก็เลยผูกเปลยวนให้ทุกคนได้นอนอยู่ในนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะจะได้มีอาณาจักรบริเวณก็คือใต้เวทีเหมือนกัน
ใช่ครับ
จะบอกว่ามีกฎที่ห้ามออกไปไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยย้อนเป็นสมัยเนาะ
ได้
มันจะนานอยู่ค่ะย้อนเป็นสมัยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยแม่ต้องเคี่ยนเองนะ
เคี่ยนเลยเหรอฮะ
เคี่ยน
เคี่ยนยังไงมาครับไง
ลูกเนี่ยที่ดื้อ ก็สอนกันเรื่องราวเรื่องรักบัวให้ผูกรักลูกให้ตี เราไปรับจากพ่อแม่พ่อแม่จะบอกว่า ถ้าลูกดื้อเนี่ยให้แม่นกตีนะ
โอ้
ถ้าไม่ไว้ใจไม่ได้ให้ไปกับแม่นะ ถ้าลูกเสียคนคือเสียพ่อแม่นกนะ
ใช่ถูก
อันนี้พ่อแม่ตั้งโจทย์ให้เรา เราก็ลำบากใจ
พ่อแม่ของเขาพ่อแม่ของตัวจริงของเขาเนี่ย
พ่อแม่ของเขา ค่ะค่ะ ก็คือกว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชายของเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่การันตีมากเลย
แล้วเคี่ยนยังไงเห็นบอกว่าเคยวิ่งไล่ แม่นกน้อยร้องเพลงอยู่บนเวที เห็น ลูก
ลูกบอกโกหกว่าไปเข้าห้องน้ำแล้วจะมีหัวหน้าเหมือนคุณพ่อพูดมีหัวหน้ามียามมีเราตั้งกันขึ้นมาตั้งเวรขึ้นมา แล้วคนที่พาไปเข้าห้องน้ำบอกว่ามาบอกกำลังแต่งตัวออกหน้าเวทีลำออกไปลำ เขาบอกแม่กลุ่มนั้นน่ะที่ผมพาไปเข้าห้องน้ำน่ะมันไม่มามันนั่งคู่ใครคู่มันอยู่หน้าจอหนัง
ซึ่งมันมีจอหนังฉายอยู่อีก
ค่ะมีจอหนัง
เป็นงานวัดฮะเป็น
อีกฝั่งหนึ่ง
เป็นงานวัด
งานวัด
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกกับเวที รีบเล่นแล้วเข้ามาเลยทั้งชุดหมอลำเดินถือไหวแล้วก็ไม่เลียวไหว
ไม่เดียว
วิ่งผ่าคนดูไปทั้งตำรวจทั้งสหวิ่งตาม เขาอ้าวคนตีกันคนตีกัน
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้เป็นแม่ใหญ่นกวิ่งไล่ตีลูก
ไปตามลูกกลับมา
ที่จอหนังไปตามกลับมา พอมันมองเห็นเรามันก็รู้แกวิ่งแตกกระเจิงอยู่หน้าจอหนังเหมือนกัน
หมู่ดาวกระพริบสาดส่องอยู่ที่ปลายฟ้า และแล้วก็ถึงเวลาที่แสงไฟบนเวทีจะสว่างแข่งกับแสงดาวเหล่านั้น เมื่อหมอลำคณะเสียงอิสานได้เวลาเปิดการแสดงขึ้นอีกครั้ง
ครับสำหรับผมก็ไอ้หนุ่มตาถ้ำประคำน้อยๆบอยมาลัยพร
ปุ้ยฝ้าย มาลัยพร
กิ้งลูกนกน้อย
เมื่อการแสดงชุดแรกจบลง ความโกลาหลก็เกิดขึ้นหลังเวที นักร้องหางเครื่องต่างวิ่งวุ่น เปลื้องเสื้อผ้าชุดเก่าออกอย่างรวดเร็ว หยิบชุดใหม่ที่แขวนเรียงเป็นระเบียบ แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างขมักเขม้น โดยไม่หวั่นและไม่แยแสต่อสายตาใครใดๆทั้งสิ้น แม้ดูจะล่อนจ้อนโจงครึ่ม แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับท่านผู้ชม เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า
เอ้ยเห็นไหม
อันนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่หนังกำพร้าของอ๋อมนะครับนี่
นี่ หนังของอ๋อมเงา
ชุด
อ๋อเหรอ body ค่ะพี่
ชุด
นี่มันอะไร
bodysuit ใช่ไหม
bodysuit ค่ะพี่ เอานึกว่าหนังอะเนี่ย ไม่ใช่
ชุดนี้คือต้องใส่ตลอดคืนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งคืนค่ะ
เพื่อให้มันเพื่ออะไรมันถอดไม่ได้เหรอ
มันไม่โป๊อะค่ะใช่มันไม่โป๊ใช่
อ๋อมันไม่โป๊
ความเป็นระเบียบแต่ดูวุ่นวายภายใต้ระบบการจัดการที่ดีนี้ทำให้ดูเหมือนสับสนอลหม่านไปหมด เมื่อหางเครื่องกลุ่มแรกลงจากเวที ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับขนนกหรือหมวกไปเก็บ เพื่อป้องกันความเสียหาย กลุ่มที่สองก็จะหยิบขนนกของตัวเอง เตรียมวิ่งขึ้นเวทีเพื่อแสดงโชว์ในชุดต่อไป สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างนี้ตลอดทั้งคืน
เปลี่ยนไปกี่ชุดแล้วจ๊ะ
ไป4-5 ชุดแล้วค่ะ
4-5 ชุดแล้วโอ้เปลี่ยนเร็วมากเลยเนี่ย วันนี้เต้นกี่เพลง
วันนี้เต้นไปวันนี้เต้นทั้งหมด40เพลงค่ะ
แล้วทำไมทุกคนนี้ก็ต้องวุ่นวายวุ่นวายอะไรขนาดนี้ทำไมต้องใช้เวลาเร็วรีบมากมายอ่ะ
ก็เพลงมันติดต่อกันนะคะเพลงมันต่อเนื่องกันนะคะ
อย่างนี้คือสลับเพลงต่อเพลงเลยใช่ไหมสลับมีเวลาให้เพลงหนึ่งสำหรับเปลี่ยนชุด
ค่ะสลับเพลง
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติพี่คุยกับเย็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเย็นขึ้นไม่ทันทำไง
ก็ถูกหักตังค์กันสิคะ
ใครจะมารู้อ่ะ
เอ้าก็มีคนดูอยู่ค่ะ
อ๋อเขาดูเขาเช็คก่อนว่าเราขึ้นเพลงนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเย็นรู้ไหมใครเช็ค
ก็แผนกชุดเขาจะคอยเราต้องขึ้นเพลงแล้วค่ะ
โอเคไปแล้ว
ไว้เดี๋ยวเด้คุยกันก่อนเด้
ก็มันเป็นความผูกพันในครอบครัวใช้คำว่าครอบครัว อย่างน้องแกะเนี่ยน้องวิเนี่ย
ฮะ
อันนี้พี่ยกตัวอย่าง
ครับ
เวลาเขานอนเนี่ยเราจะไปหาเหาให้ มีนะ
ฮะ
เหา
ฮะ